น้องๆ หลายๆ คนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่า Roblox เนี่ยจะมี gift card ทุกเดือน และใน gift card ทุกๆ เดือนเนี่ยจะมีไอเทมฟรีมา และเดือนนี้บอกเลยว่าไอเทมเนี่ยโอ้ยอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะเพราะหากน้องๆซื้อแล้วน้องๆได้ Robux ฟรีจำนวนมากที่สุดถึง หมื่น Robux เลย ใครอยากรู้ฟังทางนี้เลยค่ะ และเดือนนี้นะคะจะเป็นคอลเลกชันของการ์ตูนโซนิกหรือเกมโซนิกนั่นเอง น้องๆผู้ชายหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ และบอกเลยว่าที่มันอลังการเพราะมันมีเอฟเฟกต์ด้วยค่ะทุกคน แต่พี่แป้งขอบอกก่อนนะคะว่า gift card อันนี้ไม่สามารถซื้อในเซเว่นหรือห้างสรรพสินค้าได้นะคะ ต้องซื้อบนเว็บไซต์เท่านั้น และพี่แป้งจะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ ว่าต้องซื้ออะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตัวไหนได้ Robux หนึ่งหมื่น บ้างตัวไหนซื้อยังไงถึงได้ Robux บ้างไปดูกันเลย และตัวแรกจะเป็นตัวละครโซนิกที่น้องน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว บอกเลยว่าซื้อตัวนี้ปั๊บน้องๆได้ Robux ฟรี หมื่น Robux เลย และตัวที่สองจะเป็นนักขึ้นนะคะน้องๆหากซื้อ gift card แล้วได้ของชิ้นนี้ได้ฟรีคือ สองพัน Robux นะคะ และตัวที่สามนะคะจะคือตัวเอมี่นะคะสีชมพูน่ารักมากได้ แปดร้อย Robux ไปเลยค่ะ ตัวสุดท้ายคือเทลนั่นเองนะคะน้องๆจะได้ สี่พันห้าร้อย Robux บอกเลยนะคะน้องๆคนไหนที่อยากได้ gift card หรือ toy code ต่างๆนะคะจากเกม Roblox พี่แป้งแนะนำเว็บไซต์นี้เลยค่ะป้าป้าท็อปอัพนะคะ บอกเลยว่าพี่แป้งใช้บริการเขาบ่อยมากๆเลย โค้ดของ rare ต่างๆ จากต่างประเทศหรือของที่มัน off sale ไปแล้วบอกเลยว่าที่นี่เขามีหมด และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับนี่เลยค่ะไอเทมโซนิกนะคะน้องๆจะเป็นตัวน้องเอมี่สุดน่ารักนะคะ ที่น้องๆสามารถซื้อ gift card จากเว็บไซต์ของเขาได้เลยเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น น้องๆก็จะได้ฟรีไปเลยค่ะ แปดร้อย Robux ซึ่งน้องๆไม่ต้องงงนะคะว่าทำไมมีแค่ชิ้นเดียว เพราะว่า gift card แต่ละใบหรือแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันค่ะ อย่าง gift card ที่เราต้อง pre มาคือมาจากอเมซอนนั่นเอง น้องๆเนี่ยจะต้องจองนะคะ ผ่านเว็บไซต์ของเขาหรือเข้า Discord ของพี่แป้งเพื่อมาบอกหรือมาพูดคุยกับพี่แป้งได้นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทำการติดต่อแอดมินของเขาให้ และก็จองให้กับน้องๆนั่นเอง หากไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับ Roblox ต่างๆ กดติดตามช่องพี่แป้งชมไว้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน มีอะไรเยอะแยะที่จะมาอัปเดตให้กับน้องๆเลย ถ้าไม่อยากพลาดรอดูข่าวได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะอาจจะมีของฟรีมาใหม่อีกอย่าลืมดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะลงคลิปสั้นด้วย มากดไลค์และมาคอมเมนต์ให้พี่แป้งเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ